Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก เอส ซี จี กระเบื้องหลังคาตราช้าง ซี แพค โมเนีย สีสวย ทนนาน ปูนตราช้าง คุณภาพที่วางใจได้
กลับเข้าสู่เกมเนรมิตนะครับคิดสร้างสู้ให้ตอนนี้ก็ถึงช่วงเช้าแล้วนะครับอยากจะบอกว่าทั้งสองทีมตอนนี้งานโครงสร้างหลักไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับโดยที่พวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยตอนนี้ก็ไปเร่งการตกแต่งภายในอย่างเต็มที่เลยนะครับนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาตัดเป็นรูปร่างต่างๆระบายสีตั้งแต่กลางคืนจนเช้ายังไม่เสร็จเลยนะครับเรียกว่าไม่ได้หยุดพักเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้เกมที่สามรอพวกเขาอยู่ซึ่งทีมสีขาวคุณจอห์นวินยูจะสามารถพลิกสถานการณ์มาได้หรือเปล่าไปชมกันครับ
เวลา แปดนาฬิกาเช้าวันใหม่ของการเนรมิตโรงอาหารโรงเรียนบ้านหนองเมา หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทีมช่างต่อท่อน้ำบริเวณปั๊มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาต่อท่อน้ำจากถังเก็บน้ำและเข้าสู่จุดจ่ายน้ำบริเวณเคาน์เตอร์ล้างจานด้านหลังโรงอาหารนั่นเองล่ะครับ
อ่าสะอาดน้ำยาตาช้าง
ทางด้านงานส่วนอื่นๆทีมช่างก็เร่งมือกันอย่างเต็มที่เคาน์เตอร์ภายในโรงอาหารตอนนี้ก็เหลือแค่ปูกระเบื้องเท่านั้นแหละครับทีมสีขาวที่เหลือกันเพียงแค่สองคนก็ต้องเร่งมือเก็บรายละเอียดในส่วนของงานตกแต่งที่เหลือกันอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็มี
ครับ <laughs>
โอ้
โอเค
พี่โอ๊ตขอบคุณครับ <laughs> พี่โอ๊ตจัดให้เอ
<laughs> จัดให้มา
อโอ้โหเก๋มากอันนี้อันนี้คืออันที่เราคุยกับพี่หนึ่งบอกว่าเดี๋ยวเราก็ตัดเส้นด้วยสีเมจิกสีดำไปเลย
ใช่ใช่
อย่างนั้นแล้วกันเนาะ
ขอบใช้ใช้ขอบทำอย่างนี้เลย
เออ ครับผม
ใช้ขอบดำ
ใช่ไหมครับ
อืมก็ไม่เป็นไรฮะก็ลงได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ลง
เราค่อยโล่งใจขึ้นเยอะแล้วก็ด้านหลังอีกนิดนึงไหมเออ
อืม อ่าด้านหลัง
แฟบมาแล้ว
อึ๊บ
กรี๊ดมาแล้วแหละเออ
ต้องกระโดด
จอเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
เจาะ
ครับ
ครับ
แล้ว
อืม
กำลังไล่ท่ออันนี้
อืม
อืม
เป็นก๊อกน้ำมาโผล่นี้ตัวหนึ่ง
อืมโอเค
อืม
ไว้ไว้ใช้จ่าย
อ๋อโอเค
ซักล้างอะไรพวกนี้ภายนอก
ซักล้างถูถูพื้นล้างพื้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะปั๊มก็ประกอบแล้วนี่
ครับผม
เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จแล้วเนาะค่ะ
โอเคครับ ครับ
ได้ค่ะ
พี่โอ๊ตครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ต้องฝากพี่โอ๊ตด้วยนะครับเหลือแค่สองคนแล้วครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่
เออผมจะรีบเก็บรายละเอียดตรงบริเวณนั้นแล้วก็เก็บได้มากที่สุดเท่าไหร่แล้วก็จะแอบแวบๆมา
ก็นี่แหละฮะตาม step ครับ อ่า
งานต่อท่อน้ำบริเวณด้านหลังของโรงอาหารของทีมสีแดงดูจะตามหลังทีมสีขาวอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะครับ
จริงๆก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างนอกด้วยพวกเสาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราต้องรอให้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็รอทีมช่าง
กระเบื้องเสร็จก่อน
ใช
เหลือกระเบื้องอีกเล็ก่น้อยข้างด้านบนที่เห็นนะครับเดี๋ยวยังที่ยังไม่
น่าจะเสร็จทัน
อ่า
ค่ะ
ครับผม
อย่างที่บอกอ่าพี่เนตร
อ่าพี่เนตร
เรารอกระเบื้องอยู่
รอกระเบื้องตอนนี้
โอเคค่ะ ตรงบริเวณสมาร์ทบอร์ดตรงนี้เนี่ย
แล้วก็
เราจะมีตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชายน่ารักน่ารักอีกคู่หนึ่งนะคะ เป็นการแนะนำให้น้องๆเนี่ย หลังจากการรับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานเนี่ย ก็ต้องล้างมือเพื่อสุขลักษณะอนามัยที่ดี
ทั้งก่อนและหลังอาหาร
ทีมสีแดงก็ช่วยกันจัดบลอดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเสริมความรู้และมุ่งเน้นให้น้องๆได้ปฏิบัติตาม เวลา เก้านาฬิกาเวลาของเกมสุดท้ายก็มาถึง
หมองแน่นอนอ่ะโอ้ไม่ไม่ไม่ต้องใช้พลัง
เออ
อะไรอ่ะ
นี่มัน
ตามรับโจทย์จากคุณเป๊ะกันได้เลยครับ
เกมที่สาม ถล่มตึก เกมนี้จะมีตึกที่ทำด้วยชิ้นไม้เล็กๆวางอยู่บนเสาสี่ต้นซึ่งเสาทั้งสี่ต้นจะผูกเชือกเอาไว้แล้ววางอยู่ในเขตสี่เหลี่ยมที่กำหนดไว้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องดึงเชือกที่อยู่ติดกับเสาทั้งสี่ต้นออกเพื่อให้ตึกถล่มระหว่างดึงเชือก ห้ามส่งเสียงสัญญาณใดๆให้รู้ว่าจะดึงนะครับ เมื่อดึงเสร็จแล้วเราจะมานับชิ้นส่วนตึกไม้กัน ว่ามีอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดจำนวนกี่ชิ้น ทีมไหนที่มีจำนวนชิ้นมากกว่าจะเป็นทีมที่ชนะ
ได้เวลาสำหรับเกมที่สามนะครับ เกมสุดท้าย เพื่อสิบคะแนนนะครับ ถึงตอนนี้นะครับทีมสีแดงนะครับนำอยู่ด้วยคะแนน ยี่สิบ ต่อศูนย์ เหนื่อยนะครับทีมสีขาว นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณ ที่อย่างน้อยๆจะ ตีตื้น แล้วไปหวังเอาที่ผลการลงคะแนน นะครับ มั่นใจแค่ไหนครับสีแดงกับเกมนี้
ดวงล้วนๆนะคะ <laughs> ความสามัคคีกับดวงล้วนๆ
อ่ะทีมสีขาวเหลืออยู่สองหน่อ สู้แค่ไหนครับ
สู้ค่ะ
สู้นะครับ
สู้เต็มที่
มั่นใจแค่ไหนครับ
มันเหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะมันด่านสุดท้ายแล้วครับ
มีครับอีกสิบคะแนน
อ่าก็นั่นแหละครับเออก็
อ่า คือสุดท้าย
เออ
สู้เต็มที่ครับก็อย่างที่
ต้องสู้เต็มที่
สีแดงก็บอกว่าเออมันก็เป็นเรื่องของดวงแล้วก็จังหวะด้วยอันนี้ก็สำคัญก็จะ
นะครับ
พยายามเต็มที่ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่รู้จะ มีคำพูดอะไรบอกนะครับ ยกเว้นแต่ว่า may the best team win นั่นแหละดีที่สุดนะครับจะได้ดูไม่เข้าข้างใครเลย สีแดงพร้อมไหมครับพร้อมค่ะถ้าพร้อมประจำที่ครับ
พร้อมครับ
ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆดึงมันจนมันเกือบหลุด ก็เขาบอกว่าเขาให้สัญญาณคือจอย
ห้ามส่งเสียง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แล้วเราก็ค่อยยิง
แล้วก็รอจังหวะ เมื่อผม บอกว่า ดึงได้เนี่ยก็ให้เริ่มขั้นตอน ของคุณ นะครับ แล้วที่เหลือจะเป็นยังไงเดี๋ยวคงรู้กัน พร้อมนะครับ ดึงครับ
มาดูชัดๆกันอีกสักทีหนึ่งครับแม่แท่งไม้หล่นออกไปนอกกรอบพอสมควรเลยแหละครับ
นี่คือชิ้นส่วนที่เหลือนะครับ หนึ่ง สอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองชิ้นนะครับ ทีมสีแดงนะครับตอนนี้ตั้งโจทย์ไว้แล้วยี่สิบสองชิ้น ทีมสีขาวนะครับหากจะชนะ ต้องมากกว่า ถึงทีมของทีมสีขาวแล้วนะครับ มั่นใจนะครับ
สู้ครับ
สู้ค่ะ
สู้นะครับโอกาสสุดท้ายนะครับ ทั้งสองเชิญเข้าประจำที่ครับ
แบบเลย
โอเคนะครับ
ครับ
มั่นใจนะครับเพื่อสิบคะแนน สิบคะแนนเดียวที่คุณจะได้นะครับ
สู้ค่ะ
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม ดึงครับ
โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับแม่ปาฏิหาริย์มีจริงแท่งไม้ยังคงตั้งอยู่ได้แม่เป็นหอเอนปีซ่าเมืองไทยเลยแหละครับ
โอ้ ต้องนับไหมครับ
ไม่ต้องนับ
ไม่ต้องนับแล้วค่ะสุดยอด
แพ้แต่โดยดี
อ่ะผู้ชนะทีมสีขาวครับสิบคะแนน โอ้โหเชิญเชิญครับเชิญ ผมบอกเลยนะเนี่ยทีมงานนะครับเขาเทสมาหลายครั้งไม่มีครั้งไหนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทีมสีแดงว่าไงครับ
สุดยอด
ยอมแพ้แต่โดยดี
อยาก ที่แบบอยากเห็นแบบนี้
อยากอยากดูแบบ
ขอบคุณมากที่ทำให้ดู
แบบแบบ slow motion
อยาก
อยากเห็นเหมือนกัน
มาดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งหนึ่งเลยครับด้วยความเร็วกับความพร้อมเพรียงในการดึงนะครับทำให้แท่งไม้ไม่เอ็นครับแล้วก็ไม่ล้มลงมาครับโอ้โห
ตอนนี้ทีมสีขาวได้มาแล้วสิบคะแนนนะครับคุณจรครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ เอ่อ ยัง ยังตกใจไม่หายอะไร แต่ว่าก็ปลื้มใจไปใน ในเวลาเดียวกันแล้วก็โอ้โหแบบดีใจมากว่าคืออันนี้ก็เป็นคล้ายๆ เอ่อรางวัล ให้เราอะครับเพราะว่าคือช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหแพ้มาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ทำงานกันหนักพอสมควรทั้งพี่ป้อมแล้วก็จอนเองก็แบบก็ต้องลุยเต็มที่แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นรางวัลที่ดีครับถึงแม้ว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไงก็อย่างน้อยมันก็เป็นตัวพิสูจน์ได้ว่าเออเราก็ก็ทำเต็มที่ครับ
โอ้นี่สวยงามมาก ช็อตนี้ผมว่าจะอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน นะครับ เกมที่สามครับ ทีมสีแดงต้องเจออุปสรรคครับ ส่วนอุปสรรคจะเป็นอะไร นะครับผมว่า ทั้งหมดกลับไปทำงานแล้วคอย คอยพบกับอุปสรรคนะครับว่าจะเป็นอะไรด้วยใจระทึกดีกว่าครับ ทั้งคู่ครับเชิญเนมิตครับ
จัน
ช่วงหน้าติดตามโค้งสุดท้ายของการเนรมิตโรงอาหารห้ามพลาดครับ